โอเค สวัสดีนะครับ พบกับผม มิวสี่หนึ่ง เอฟ เค อีกแล้วนะ ไม่ได้อัดมานานแล้ว ขอขออภัยด้วย สามเราต้อง perfect ให้ได้นะ Perfect ปิกาจู เรียกโอปอมาดีกว่า โอเค โอปอ Easy จี จี Easy ครับผม เมลอยู่ใน Build Speed Builder มันบอกว่าอยากกินมะนาว ปอไม่ยอมเข้าว่ะ ชิ ปอเขายิ่งเกมเมอร์ฟูลี เติร์ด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 คนแรกด้วย จี จี Easy เปลี่ยน skin บ่อยนะกูเนี่ย โปเกมอนสองสี่หกเจ็ดคน โปเกมอน โอ้เย่ดำก่อน เฮ้ย หล่น เฮ้ย ไม่หล่นเว้ย โปเกมอน โปเกมอน เฮ้ย ใช่แหละ เอ้ยไม่ทัน น่าจะได้อยู่แหละ ตึ๊ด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  โอปอเกมเมอร์โฟร์ดีไม่ยอมเข้ามาช่างมันเถอะ เล่นคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะ ตั้งคิดว่ามาคนเดียวก็เฟี้ยวได้ หนึ่งสองสาม โปเกมอนโปเกมอน ถูกเปล่าวะหนึ่งสอง โอเคเงียบๆนิดหน่อย น่าจะไม่นิดโอเค perfect ครับ ทำไมมันกระตุกกระตุกเนาะ เพลงมันกระตุก อืมเพลงเป็นไรหรือ ข้ามไปเลย โอ้ เหลืองม่วงแดงเขียว คนแรกเงียบ ถ้ากระตุกเดี๋ยวปิดแล้วนะเพลง ต้องเป็นที่หนึ่ง ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้นะ เอาว่าเดอะวีฟวีฟ เยอะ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 ไปกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ซิกนายแดนเซชั่นนะครับผม ตรงนี้ใช้ได้อยู่ สปอนบ็อกแควร์แผ่น พุททูฟักกิ้ง จุด ขาด perfect อันเดียว ชนะครับ จี จี Easy ว่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันด้านต่อไปหรือเปล่าดีเนาะเจอกันด้านต่อไปครับ จัดไปไว้รุ่นจัดไป
เฮ้ยถ้าจะชวนคนอื่นเข้าห้องแบบคุยกันได้นี่ทำยังไงวะ
กดรูปบวก สแตม
ฮะ
จี ที กดรูปบวก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงเอา เอา
ต้องได้ perfect ต้องได้
เอา
perfect
ยังไง พวกกันเพิ่มไม่ใช่ในบัญชี ไหนวะ
รูปบวกอะไอตรงทอกอะ
อันหนึ่งมันมันหาไม่เจอว่ะ
จริงปะ
เอาเจซีมันมาแล้วหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงบวกอ่ะ
ไอ้ยกูดมันมาแล้ว
บราซิลโอเค
perfect คนแรกครับ
อืมกูดมันมาแล้ว
ลง
เรียกมันมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปันมาเล่นด้วยเดี๋ยวปันมาเล่นด้วย
ปันไหนวะ
ไอ้ปันห้องสี่อ่ะ
จัดไปวัยรุ่นจัดไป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 
เจซี
เรียกโชกุนเข้ามาดิ
ไอ้เจซีมาแล้ว
เรียกโชกุนมา
กูหาปันตรง เฮ้ยเราทำไงต่อ
แล้วที่กดชวนมันเข้ามาดิ ตอนนี้ขอเล่นไมค์ครับก่อน
กูสั่นกระดิ่ง กูจะสั่นแม่ง
ขอเล่นไมค์อัพอัดคลิปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปเล่นพีบี ไม่ได้อัดคลิปนานแหละ สามสี่
เออจัง
สอง
แล้ว วอเล่นพีบีไหมน่ะ
ยังไม่เล่นอ่ะ
เล่นอะไรอ่ะ
อืมเล่นเกม เอส เอฟ กัน
ปอเล่นเอฟด้วยหรอ
อืม
อืมเนี่ยไอ้โหลดอยู่เนี่ย
ไม่เห็นแคสลง YouTube เลย
ก็โหลดไว้แล้วเนี่ย กูโหลดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ย แพ้คนสุดท้าย ช่างมันเถอะ เรียกโชกุนเข้ามาเดียวปอ
กูเรียกแล้วมันไม่ยอมมา
เออไปมันไป
ตอนนี้เล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
เราเล่น Minecraft อยู่
อ๋อ
ขอเล่น Minecraft ก่อน ขออัดคลิป Minecraft ก่อน
ยังไม่ว่างเลย
จริงดิ
มัด
มามามาแล้วโอปอโอปอ
โอปอกับโอปี
เอ้ยทุกคนมาทอกูไปโอปอไม่ยอมมาเว้ยโอเคโอปอมาแล้วแม่งเลย
อ่อยมาก
มาด้วยแต่
กูเพิ่งจะทัวร์มึงเมื่อกี้เนี่ยไอ้โถ
อะไรโอปอมันอยู่ทองนี้ก่อนมึงอีกเคียวกุล
เออเออใช่ใช่ เน็ตมันหลุดแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึงรอในทอล์กนี้ทุกคนเลยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อมึงไม่ต้องสั่ง
ไม่ คนมันโหดเกิน
บอสเดี๋ยวมึงเพิ่มเพื่อนกูหน่อยก็ได้นะแป๊บนึง
รู้ป่ะ
มัด
ที่นี่บราซิล
มัด
นี่บราซิล
ปัน
ที่นี่บราซิล ที่นี่ไทยแลนด์
อันนั้นอะปัน
แอม
ที่นี่ไทยแลนด์
ฮะ
ใครวะคนเออใครวะ
คนแน่นอน
ไอ้กูพวกไอ้กุลไงไอ้บัน
ใครนะ
บันพวกไอ้กุลเนี่ยพวกไอ้โอปออ่ะ
อ๋ออ๋อเออ ให้หัวเราด้วย
ให้ไปแล้วไง
โอ้โหใครมาอีกวะ
ตูม
อีตุ๊กเยอะ
เล่นพีบีบ้าง
อีตึกละอีตึก
เล่น
ตูม
อืม
พีบีบ้าง
ต่อย
เก้าวัน
ต่อยต่อย
ปิด ติดตามเจเจมึง
อะไรมันเนี่ย เออ เออ โดนต่อย ไอ้ปันมัน่จะลุมไง
ไม ไม่ทัน
ไอ้กูนไอ้กูนเล่นพีบีไหม
ให้ไปแล้วคุณ
กูน กูน
โอเค ได้แล้วโอ้โหแม่งไม่ไม่เสือกกูสัก่ทีกูก็รออยู่นั่นแหละ
ไม จะมาปะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ บาย